ปัญหาสิวเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคะ หาหมอก็แล้ว หมอผิวหนัง หมอในคลินิกเสริมความงาม แม้กระทั่งโรงพยาบาลชื่อดังระดับประเทศก็หามาแล้วจ๋าผ่านมาหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับจ๋าอีกแล้วนะคะ ในวันนี้จ๋าจะมารีวิววิตามินสำหรับคนที่พักผ่อนน้อยและมีปัญหาสิวแบบจ๋านะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย เมื่อเข้ามหาลัยปุ๊บแน่นอนฮอร์โมนของเราอะค่ะ ตามการเจริญเติบโตของร่างกายของมนุษย์อยู่แล้วเนาะว่ามีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกาย มันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดสิว แต่อันนั้นอะโอเคเป็นเรื่องธรรมชาติพอเข้าใจได้นะคะ แต่ทีเนี้ยพอตัวเองได้เข้าเรียนมหาลัย ซึ่งต้องเข้าไปเรียนในกรุงเทพแล้วจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่เข้าไปในกรุงเทพโอ้โหทุกคนรอบตัวแต่งหน้าสวยหมดเลยอะค่ะ คราวนี้เห็นอย่างนั้นอะก็อยากแต่งกับเขาบ้าง แต่ว่าไม่ได้ดูสภาพผิวของตัวเองแล้วก็ไปเปรียบเทียบหาข้อมูลเลือกเครื่องสำอางที่เหมาะสมกับสภาพผิวนะคะ ก็เลยทำให้เกิด ปัญหาสิวขึ้นมา และปัญหาใหญ่อีกสาเหตุใหญ่อีกอันนึงนะคะ ก็คือเมื่อเวลาแต่งหน้าแล้วอะตัวจ๋าเนี่ยทำความสะอาดหน้า ช่วงล้างหน้าเนี่ยไม่ถูกต้อง คือโดยหลักการแล้วเนี่ยเวลาเราแต่งหน้ามีแป้งมีรองพื้นเต็มหน้าอยู่แล้วนะคะ เวลาเราจะทำความสะอาดเนี่ยควรจะต้องมี remover มาเช็ดทำความสะอาดผิวก่อนล้างหน้านะคะ พอล้างหน้าเสร็จแล้วก็ต้องเลือกโฟมล้างหน้าหรือ สบู่เหลวล้างหน้าที่เหมาะสมกับสภาพผิวของเราเนาะก่อนคือล้างหน้าเลยทั้งหน้าที่มันมีรองพื้นอยู่อย่างนั้นนะคะล้างหน้าเลยโดยไม่มี remover ก็เลยทำให้เกิดการสะสมของเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกต่างๆบนผิวหน้านะคะ ก็เลยทำให้เกิดสิวเรื้อรังขึ้นเยอะกว่าเดิมแบบเห่อมาเต็มหน้าเลยอะทุกคน ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวเลยอะว่าตัวเองเป็นสิวเยอะขนาดนี้เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าในสมัยนั้นอะเมื่อ10 ปีที่แล้วเรายังไม่มี beauty blogger หรือมีคนทำบล็อก แนะนำเรื่องการแต่งหน้าการทำความสะอาดผิวเยอะเท่ากับปัจจุบันนะคะ ก็เลยยังดื้อด้านที่จะใช้ผลิตภัณฑ์และมีพฤติกรรมอย่างนั้นต่อนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือจ๋าเป็นคนพักผ่อนน้อยมากๆ นอนน้อย ดื่มน้ำก็น้อย ทานอาหารก็ไม่ครบ5หมู่ ถ้าจะทานผักหรือทานผลไม้ต้องเลือกเฉพาะที่ตัวเองชอบเท่านั้น จริงๆแบบนี้มันไม่ควรจะเป็นเนาะ ควรทานผักและผลไม้ให้ได้หลากหลาย แล้วก็ทานอาหารที่หลากหลายนะคะ อันนี้บอกเด็กๆที่ชมคลิปจ๋าอยู่ด้วยนะคะ ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อช่วงไม่นานมาเนี้ยจ๋าได้คุยกับเพื่อนนะคะ ที่ทำงานเป็นแพทย์ผิวหนังที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งแล้วปรากฏว่าเพื่อนก็ได้แนะนำแพ็กเกจเสริมความงามมาที่เหมาะสมกับเรานะคะ ก็มีการกำจัดสิวกดสิวการเลเซอร์ต่างๆ อันนั้นก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้จ๋าเนี่ยมีผิวที่ดีขึ้นนะคะ อีกสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่จะช่วยส่งเสริมให้ผิวของเรามีสภาพดีขึ้นนะคะ นั่นก็คือการทานวิตามินนั่นเองสำหรับตัวจ๋าเองเนี่ย พอดูรีวิวแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลหาตัววิตามินที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ก็ผลปรากฏว่าทำให้ตัวเองผิวดีขึ้น ไม่ใช่เฉพาะผิวหน้านะคะ ผิวตัวของเราก็รู้สึกว่าเนียนละเอียดขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขาวขึ้นนะคะ แค่ดูกระจ่างใสขึ้นแค่นั้น เพราะว่าเรื่องความขาวเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์อยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ได้ไปซีเรียสเรื่องนั้น สำหรับวิตามินตัวที่จ๋ารู้สึกว่าทานแล้วดีขึ้นนะคะ ก็คือวิตามินเหล่านี้นะเป็นวิตามินที่หาได้ง่ายตาม ร้านค้าชั้นนำทั่วไปทั้งวูดวัตสันไม่ใช่วูด เป็นวิตามินที่หาซื้อได้ง่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ อาจจะเป็นท็อปบูธวัตสันหรือบางตัวเนี่ยก็มีในร้านสะดวกซื้อนะคะ อย่าง 7-Eleven หรือโลตัสบ้างมีบ้างนะคะ หรือว่าร้านขายยาก็จะมีบ้างบางตัว สรุปก็คือเหล่านี้คือวิตามินที่หาได้ง่ายก่อน 2 ตัวจากแบนเนอร์นะคะ 2 ตัวนี้จ๋าจะ ทานเฉพาะตอนที่รู้สึกว่าตัวเองเพลียมากเหนื่อยมากๆนะคะ เป็นการ boost ตัวเองให้ดีขึ้น ให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะคะ จะทานสลับตัวกันตัวนี้ทานแล้วรู้สึกว่ามันจะแรงกว่าตัวนี้นะคะสำหรับตัวสีน้ำเงินเนี่ยเป็น เขาเขียนว่าเป็นวิตามิน Banner Bright นะคะ จะช่วยในการบำรุงสมอง เสริมความจำป้องกันโรคสมองเสื่อมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Banner Protein Capsule ค่ะ จะช่วยขจัดความอ่อนเพลีย ช่วยให้กระปรี้กระเปร่านะคะสำหรับคนที่ มีความเครียดแล้วพักผ่อนไม่พอ 2 ตัวนี้นะคะจ๋าจะทานบ้างไม่ได้ทานทุกวันนะคะ ทานเฉพาะตอนที่ตัวเองรู้สึกว่าเอ๊ะสมองตื้อ หรือบางวันตื่นนอนขึ้นมาไม่กระปรี้กระเปร่านะคะ ก็จะทานสลับกันไป ต่อไปนะคะจะเป็น Fish Oil จาก Blackmores ค่ะ อันนี้จะเป็นขวดไซส์มินิ จริงๆมันจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะสำหรับ Fish Oil หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าน้ำมันปลาเนี่ย จะประกอบไปด้วยโอเมก้า 3 วิตามิน E เนี่ยแหละค่ะที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ จะทำให้ผิวของเราดีขึ้นมานะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น Grape Seed ของ Blackmores เช่นเดียวกันค่ะ Grape Seed ก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ หลายๆคนอาจจะทานตัวนี้อยู่นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็น ตัวที่ต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ รักษาความกระชับเต่งตึงของผิวพร้อมทั้งป้องกันริ้วรอยหยาบกร้าน แล้วก็ป้องกันฝ้ากระบนใบหน้าด้วยค่ะทำให้ขึ้นน้อยลงนั่นเองนะคะสำหรับวิตามินตัวต่อไปนะคะ ก็คือน้ำมันรำข้าวจากแบรนด์ Vistra นั่นเองค่ะ หน้า ตรงฉลากวิตามินนะคะ จะเขียนว่า Rice Bran Oil กับ Rice Gram Oil นะคะ ก็คือน้ำมันรำข้าวและน้ำมันจมูกข้าวนะคะสำหรับน้ำมันรำข้าวเนี่ยจะมีส่วนช่วยลด จะมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลค่ะ ป้องกันโรคหัวใจ บำรุงสมอง บำรุงผิว ลดริ้วรอยนะคะ และที่สำคัญคือมันยังช่วยรักษาสมดุลของระบบประสาทด้วยค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะก็คือกลูตาคอมเพล็กซ์นั่นเองค่ะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ Vistra เหมือนกัน เป็นแบรนด์ที่หาซื้อได้ง่ายอยู่นะคะสำหรับกลูตาคอมเพล็กซ์ตัวนี้เป็นสารสกัดจากส้มแดงนะคะ ที่จะเร่งการสร้างกลูตาในร่างกายของเราช่วยลด ผิวหมองคล้ำนะคะ ลดการอักเสบของผิว บำรุงผิวชะลอความเสื่อมของผิวจากแสงแดดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วยให้ผิวเราดีขึ้นได้นะแบรนด์ต่อไปนะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น นับได้ว่าเป็นแบรนด์ที่ชื่อดังเหมือนกัน เป็นที่นิยมของทั้งคนในประเทศญี่ปุ่นเองและก็ต่างประเทศนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ DHC นั่นเองค่ะสำหรับแบรนด์นี้นะคะจ๋าคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยคงคุ้นเคยกันดีและกำลังทานอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ มีชื่อเสียงจริง ๆ นะคะ ผลิตในประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันเลยนะคะ เอามาให้หมดเลย เหล่านี้คือวิตามินแบรนด์ DHC ที่จ๋ากำลังทานอยู่นะคะ ที่ตัวแรกของ DHC นะคะ ตัวนี้จะเป็น zinc นะคะ หน้าซองจะเป็นสีออกเทาๆหน่อยนะคะ zinc เนี่ยจะช่วยลดการอักเสบของผิว ช่วยลดความมันบนใบหน้า บำรุงผมให้แข็งแรงนะคะ ป้องกันการหลุดร่วงถ้าจ๋าซื้อผ่านออนไลน์นะคะใน Shopee จำชื่อร้านไม่ได้แล้วขอโทษนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 200 บาท แต่ว่าในซองนี้จะมี 30 เม็ดนะคะ ในนี้มันจะบอกอยู่ มี 30 เม็ดแล้วก็ทานครั้งวันละ 1 เม็ดก็พอแล้วนะคะ ตัวนี้ร้านที่จ๋าซื้อมาเขาจะติดสติกเกอร์ ปริมาณการทานให้ด้วยนะคะ ดีมากๆเลยสติกเกอร์เป็นภาษาไทยนะคะสำหรับตัวต่อไปของ DHC นะคะหล่นมาก
A few moments later.
สำหรับตัวต่อไปของ DHC นะคะ ก็คือวิตามิน B จ๋าซื้อมา 2 ตัวเลยนะคะ เพราะว่าตอนกดเนี่ยไม่ได้ดูนะคะ เห็นสีมันสวยก็เลยซื้อมานะคะ แต่ใจเนี่ยต้องการวิตามิน B อยู่แล้วเนาะสำหรับวิตามิน B ตัวแรกคือตัวนี้นะคะ เป็นวิตามิน B Mix ค่ะ เป็นชนิดเม็ดละลายช้า ตัวนี้จะช่วยป้องกันการเกิดสิว ลดปัญหาสิวเซียน สิวอุดตัน สิวผดผื่นต่างๆนะคะ ก็จะเป็นมีวิตามิน B mix ก็คือ B รวม B1 B2 B6 B12 นะคะ ในนี้จะมีอยู่ น่าจะ 30 เม็ดนะคะ อ๋อ มี 30 เม็ดบอกไว้ด้านหลังนะคะ ทาน วันละ 2 เม็ดช่วงเช้าหลังอาหารเช้ากับเย็นค่ะ ตัวต่อไปก็เป็นวิตามิน B mix เหมือนกันแต่ว่าเป็นเม็ดที่ละลายเร็วนะคะ ต่างจากเมื่อกี้คือละลายช้าเนาะแต่ว่าคุณอีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือช่วยให้ผิวเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ธรรมชาติของวิตามิน B เนี่ยจะช่วยป้องกันโรคเหน็บชาได้ด้วยนะคะ อันนี้เลือกจริงๆจ๋าว่า เลือกอันไหนก็ได้นะคะ แต่ว่ากดมา 2 ตัว กดเพลิน ต่อไปค่ะ เป็นวิตามิน E ค่ะ ซองนี้มี 30 เม็ดเช่นเดียวกันนะคะ จะช่วยลดจุดด่างดำ ลดฝ้ากระ ลดเลือนริ้วรอย ผิวนุ่มใสชุ่มชื่น คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวนะคะสำหรับการทานก็คือวันละ 1 เม็ดก็พอหลังอาหารนะคะ ตัวต่อไปค่ะจะเป็นสีม่วงตัวนี้จะเป็นสารสกัดจากบลูเบอร์รี่นะคะ อันนี้จ๋าเลือกมาเป็นพิเศษสำหรับการบำรุงสายตา เพราะว่าจ๋าใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานค่อนข้างเยอะค่ะ ทำให้ตาดำของเราสดใสขึ้น ลดอาการแสบเคืองตา ช่วยชะลอการเกิดต้อกระจก อันนี้จ๋าซื้อมาเลือกมาเป็นพิเศษเพื่อบำรุงสายตาของตัวเองค่ะ มีทั้งหมด 30 เม็ด รับประทานวันละ 2 ครั้งนะคะ เช้ากับเย็นค่ะ ตัวนี้ตัวฮิตตัวดังเลยสำหรับวิตามินซีนะคะของ DHC ไม่แพ้วิตามินซีของยี่ห้ออื่นๆนะคะสำหรับตัวนี้มี 30 เม็ดเหมือนกันนะคะ รับประทานวันละ 2 เม็ดเช้าเย็นค่ะ วิตามินซีจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมสารอาหารชนิดอื่นๆทำให้ผิวกระจ่างใสลดจุดด่างดำและป้องกันหวัดได้นะคะ ใครที่กำลังมองหาวิตามินซีอยู่นะคะ ก็แนะนำแบรนด์นี้อีกหนึ่งตัวนะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็พกพาได้สะดวกค่ะ ตัวต่อไปนะคะอันนี้จะมีหน้าซองสีเขียว จะเป็นตัว ฮาโตะมูจิ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ พูดง่ายๆมันจะเป็นสารสกัดจากเมล็ดลูกเดือยอะค่ะ จะช่วยลดเลือนริ้วรอยบำรุงผิวให้เรียบเนียนขาวใสลดจุดด่างดำและความหมองคล้ำนะคะ เขาสกัดจากลูกเดือยเข้มข้นค่ะ รับประทานวันละ 1 เม็ดหลังอาหารนะคะ และตัวสุดท้ายสำหรับแบรนด์ DHC ที่จ๋ากำลังทานอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็น Mix เขาเขียนว่า Mix Veg ก็คือเป็นผักรวมอะค่ะสำหรับคนที่ ขับถ่ายไม่เป็นปกตินะคะ ท้องผูกไม่ได้ขับถ่ายเป็นประจำทุกวันเนาะตัวนี้จะมี สารสกัดของผักทั้งหมด 32 ชนิดด้วยกันนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ผิวพรรณสดใสไม่แห้งกร้านค่ะ รับประทาน 4 เม็ดต่อวันก็คือเช้า 2 เย็น 2 นะคะ หลายคนเห็นว่า เฮ้ยจ๋าทานวิตามินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันจะดีต่อร่างกายเหรอ เขาบอกไว้ก่อนนะคะว่าในการทานวิตามินของจ๋าเนี่ยจ๋าไม่ได้ทานทีเดียวพร้อมกันทั้งหมดนี่นะคะจ๋าจะแบ่งทาน บางวันก็ ทานตัวหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งก็ทานตัวหนึ่งสลับกันทานวันเว้นวันนะคะ อย่างที่บอกสำหรับตัววิตามินบางตัวนะคะจ๋าจะเลือกทานเฉพาะในช่วงที่ต้องการเท่านั้น เช่น วิตามินของแบนเนอร์2ขวดแรกที่โชว์ให้ดูนะคะ จะทานเฉพาะวันที่รู้สึกล้ามากๆ ต้องตื่นไปทำงานแล้วรู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่านะคะ ก็ทานตัวนั้นไปสลับกันไปนะคะ ตัวที่ทานเป็นประจำทุกวันจริงๆ ก็มีเฉพาะวิตามินซีแล้วก็บลูเบอร์รี่แล้วก็ grape seed แค่นั้นนะคะ ที่เหลือก็สลับทานวันเว้นวันก็พออ๋อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ทานทุกวันนั่นก็คือผัก mix veg นะคะที่มีสารสกัดของผัก 32 ชนิด อันนั้นช่วยในเรื่องของขับถ่ายให้ดีขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีวิตามินตัวไหนที่ทุกคนสนใจกันบ้างนะคะ ยังไงก็ลองเลือกวิตามินที่เหมาะสมกับตัวของคุณเองดีกว่านะคะ สิ่งที่จ๋าเสนอไปรีวิวไปเป็นวิตามินที่ดีกับตัวจ๋านะคะ ยังไงลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วค่อยตัดสินใจซื้อค่อยตัดสินใจทาน แล้วก็ขอให้ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ มันจะเกิดผลดีที่สุดต่อร่างกายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ